ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา กองร้อยผีดุ
ครับผม
เรื่องราวเป็นยังไงคุณป๊อปเชิญเลยฮะ
ก็เนี่ยสวัสดีพี่เป้อีกครั้งนะครับแล้วก็ครอบครัวก๊อกก๊อกก๊อกที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผม
ครับ
ประสบการณ์ตรงเนี้ยพี่เป็นประสบการณ์ตรงของป๊อปเองนะครับเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก8 ปีที่แล้วครับพี่เป้
อืม
สักประมาณปีพ.ศ. 2500ครับ15 58ครับพี่เป้
ครับ
คือเรื่องเนี้ย ย้อนไปเมื่อ8 ปีที่แล้วเนี่ยพี่เป้ผมโดนใบแดงเข้าไป โดนทหารในค่ายหนึ่งนะครับพี่เป้
อืม อ๋อๆครับ
ผมก็ได้เข้าไปฝึกในค่ายเนี้ยนะครับพี่เป้
อืม
ในระยะที่ผมฝึก2 เดือนเนี่ยผมก็ จะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งครับพี่เป้
ครับ
เป็นเด็กบ้านเดียวกับผม ผมก็ในวันที่ผมฝึกเสร็จในค่ายนะพี่เป้ผมก็จับคู่กับไอ้เหลิมเนี่ยพี่ buddy บ้านเดียวกับผมเนี่ยพี่เป้เป็น buddy กันครับผม
อา ครับ
พอผมฝึกเสร็จเนี่ย ทางกองร้อยเนี่ยก็ส่งให้พวกผม25 คนเนี่ย เขาก็จำแนกให้ กองร้อยนึงเนี่ยฝึกเนี่ยก็จะมี100 กว่าคนใช่ไหมครับพี่เป้
อา
เขาก็แบ่งประมาณกลุ่มละ20 กว่าคนแบบนี้ให้ไปลงหน่วยนั้นหน่วยนู้นหน่วยนี้ประมาณเนี้ยพี่เป้
ครับ
ผมเนี่ยพวกผมรุ่นผมเนี่ย25 คนนะพี่เป้
อืม
ได้ถูกคัดให้ ไปลงหน่วยร้อยโรงพยาบาลครับ ผมก็มีเพื่อนสนิทของผมอยู่คนหนึ่งพี่เป้ชื่อเหลิม
อืม ครับ
ผมก็จับคู่ buddy กันเลยพี่แล้วก็ พอในวันที่ผมถูกส่งไปลงหน่วยร้อยโรงพยาบาลเนี่ยพี่
อืม
เป้
อืม
รุ่นพี่ที่มารับผมเนี่ยก็เป็นรุ่นพี่ที่ผมรู้จักเป็นเด็กแถวบ้านผมเองพี่เป้
อ้อ
ก็จะมีบางเบียร์บางแม็กบางดอน เป็นเด็กเพชรบุรีบ้านเดียวกับผมเองที่มารับผม
ครับ
ซึ่งตอนนั้นนะแกเป็นทหารผลัดรุ่นพี่ผมพี่
อืม
แกก็ไปรับผมแกก็ว่าอ้าวป๊อปมาโดนทหารผลัดนี้เหมือนกันครับพี่แกก็มารับผมผมก็ดีใจพี่ที่ว่า มีพี่ที่รู้จักที่ว่าเป็นทหารอยู่แล้วนะพี่
เออๆ
ในค่ายที่ว่ามีเพื่อนอยู่แล้วผมก็ โล่งใจสบายใจยามวันนี้บางก็เตือนผมว่า เฮ้ยถ้ามึงมาอยู่หน่วยเนี้ยอย่าทำพี่เรียนให้มากนะ
อืม
เพราะว่าจาที่เนี้ย ประวัติแกเมื่อก่อนแกจะ เป็นพวกทหารพรานมาก่อนนะครับพี่เป้
เออๆ
คือเมื่อก่อนน่ะ แกไปรบทางใต้มาแล้วแก บูชาพระเครื่องมาประมาณเนี้ยพี่เป้
ครับ
แล้วเกิดสงครามทางใต้ไปเนี้ยครับผม แล้วเกิดประมาณว่าสงครามเกิดการปะทะไปเนี้ยครับผมแล้วเกิดเหตุการณ์ปาฏิหาริย์กับจ่าแบบเนี้ยครับพี่เป้
อืม
ประมาณว่า จ่าแกมีชีวิตรอดกลับมาได้ประมาณเนี้ยครับผม
ครับ
พี่เป้แล้วเหตุการณ์นั้นนะมันทำให้จ่าแกเชื่อศรัทธาในพระเครื่องมากๆเลยพี่เป้
เออ
ศรัทธาในเรื่องนี้มากๆเลยครับผม
ครับ
พอแกได้มีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้มา คุมกองร้อยที่เนี่ยพี่เป้ครับ
อืมอืม
แกก็จะเอาพวกพระเครื่องพวกกุมารทองกุมารทองมาบูชาที่กองร้อยประมาณนี้พี่เป้
อุ้ย เออ
บังก็เตือนผมประมาณเนี้ยพี่เป้ครับ
ครับ
พอผมย้ายมาอยู่หน่วยร้อยโรงพยาบาลเนี่ยพี่เป้ผมก็จะต้องฝึก ทหารที่ย้ายมาอยู่หน่วยนี้ก็จะโชคร้ายเป็นพิเศษหน่อยพี่ทหารใหม่นะ
อืม
ก็จะต้องฝึกอีกรอบหนึ่งพี่เป้ฝึกเวรเปเขาเรียกเสนารักษ์ไอเนี่ยพี่เป้
ครับ
เพื่อจะต้องฝึกเป็นโรงพยาบาลค่ายเป้จะต้องฝึกเข้าเวรคอยรับผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลค่ายแห่งเนี้ยครับพี่เป้
ครับ
พอผมฝึกในโรงพยาบาลค่ายเสร็จอีก2 เดือนเนี่ย ช่วงเหตุการณ์แปลกๆเนี่ยมันก็เกิดตอนนี้แหละพี่
อืมอืม
พอผมฝึกเสร็จผมก็จะต้องย้ายมาโรงนอนย้ายมานอนโรงฟังทหารเก่าใช่ไหมพี่เป้
คุณป๊อป
ย้ายมาโรงนอนฟังทหารเก่า
คุณป๊อปแป๊บหนึ่ง คุณป๊อป
ครับผมครับครับพี่เป้ครับ
ลด ลดคำว่าพี่เป้ลงนิดนึงจะแจ๋วเลย
ครับครับ
เออไม่ต้องเรียกชื่อบ่อยนะเออเรื่องกำลังสนุกแล้ว
ครับครับครับ
ครับ
ครับครับครับ แล้วพอ ผมฝึกเสร็จเนี่ย
อ๋อ
ช่วงนั้นเนี่ย ผมก็ย้ายมาฟังนอนฟังทหารเก่าโรงทหารน่าจะเป็นลักษณะว่าพี่เป้เคยเกณฑ์ทหารไหมพี่เป้
ไม่ครับผม โดนใบดำครับ
อ่า ก็ประมาณว่าโรงทหารเนี่ยมันจะเป็นตึกสองชั้นพี่เป้
ครับ
ลักษณะเนี่ยมันจะเป็นบันไดขึ้นไปมันจะมีบันไดขึ้นไปสองฝั่งพี่เป้ฝั่ง ส่วนตึกของด้านบนเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นโรงนอนของทหารใหม่เอ้ยฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นโรงนอนของทหารเก่า
ครับ
แล้วฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นโรงนอนของทหารใหม่
อืม
พอผมฝึกเสร็จเนี่ยผมก็ต้องย้ายไปนอนฝั่งโรงนอนทหารเก่า จ่าก็สั่งว่าเนี่ยพวกมึงอ่ะ ย้ายมานอนฝั่งนี้แล้วห้ามไปนอนห้ามไปยุ่งกับฝั่งโรงนอนทหารใหม่นะ
เออเออเออ
ถ้าใครไปนอนไปแอบนอนไปเล่นมาเนี่ยกูซ่อมทั้งคืนนะซ่อมก็คือความหมายว่า จะทำโทษทั้งคืนนะพี่ต้อม
อืม
พี่เป้
ครับ
ครับครับแล้วก็ คืนนั้นน่ะมันมีอยู่คืนหนึ่งพี่เป้เหตุการณ์แปลกๆอ่ะ
อืม
ซึ่ง พอผมกลับมาจากเวรเปรย์พี่เป้ตอนนั้นประมาณสัก2-3 ทุ่มแล้วพี่ผมกลับมาตอนนั้นผู้ช่วยสิบเวรก็คือบางเพื่อนผมเนี่ยเป็นบางดอนเพื่อนผมนะพี่เป้ที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แกบางดอนผมกลับมา สักผมกลับมาได้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วสักแป๊บหนึ่งอ่ะผมก็ บางดอนเนี่ยก็ประมาณช่วงนั้นก็3 ทุ่มเลยบางดอนแกก็เป่านกหวีดปี๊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 ด พวกผมพวกทหารก็ราตรีสวัสดิ์ครับกูฝึก
เออ อืม
ทหารก็จะต้องนอนใช่ไหมพี่เป้
อาครับ
ครับ3 ทุ่มแล้วอะ ผมก็เพิ่งออกเวรมาผมก็ข้างเตียงผมก็จะเป็น buddy ผมไอ้เหลิมผมเนี่ยพี่
ครับ
ผมก็ ช่วงนั้นน่ะเขาอนุโลมให้ฝึกเสร็จอะเขาอนุโลมให้ผมใช้โทรศัพท์มือถือได้นะครับพี่เป้
อืม
ผมก็เลย นอนเล่นโทรศัพท์ต่อผมก็ยังไม่นอนใช่ไหมเพราะผมก็ฝึกเสร็จแล้วเขาก็ไม่ค่อยเข้มงวดมากครับพี่เป้
อืม
แต่ด้วยในความที่บางคนมันก็ยังไม่นอนนะพี่เป้ในห้องนั้นน่ะเสียงมันก็ดังนะพี่เป้
อา
ด้วยความที่มันผมโทรศัพท์อยู่อะแล้วผมก็ เฮ้ย ไปนอนฟังทหารมาดีฟ้าก็เลยสะกิดไอ้เหลิม buddy ข้างเตียงผมนะพี่เป้ว่า
อืม
เหลิมเราไปนอนเล่นฟังทหารใหม่กันดีกว่าปะ
อืมครับ
เหลิมว่าเฮ้ยมึงจำที่บางพูดไม่ได้เหรอ
ใช่
ที่ว่าบางเล่าอะที่ว่า เอ้ยไม่ไปอะกูกลัว
อา
ผมก็เลยพูดแต่เหลิมสาดเพื่อนกันเนี่ยโหเหลิมเฮ้ยมึงนี่เอ้ยเหลิมนี่ขี้คาตาขาวใช่ไหมเลยวะ
อืม
ด้วยในฝามืดที่ว่าไฟมันปิดหมดแล้วพี่เป้
ครับ
ตอนนั้นน่ะบางแกก็อยู่ข้างนอกกองร้อยหน้าตามหน้ากองร้อย แกก็ยืนสูบบุหรี่เข้าเวรอยู่อะพี่
ครับ
แต่ด้วยความที่ผมรู้จักก็จริงถ้าผมแอบฝากกดไปเนี่ยพี่เป้
อืม
ผมก็ต้องเจอบางซ่อมด้วยเนี่ยแหละ
ครับ
ด้วยความที่ว่าจาสั่งไว้อะครับ แต่ด้วยความที่ว่าผมอยากโทรศัพท์แบบพี่เป้ผมอยากดู YouTube อะ ผมก็เดินเลาะเลาะเลาะไปในความมืดที่ทุกคนกำลังนอนอยู่นะพี่เป้
อืม
พอออกฝั่งประตู พอออกฝั่งประตูทหารเก่าได้เนี่ยฝั่งประตูโรงนอนทหารเก่าได้นะครับ ผมก็มองพี่เพราะข้างนอกมันจะเป็นแสงนีออนและบางเข้าเวรอยู่อะ
อาๆ
ผมก็มองแล้วผมก็คลานคลานขานมุดแอบเข้าไปฝั่งทหารใหม่ไงพี่เป้
อา
ฝั่งโรงนอนทหารใหม่ไง
ครับ
ฝั่งโรงนอนมันก็จะปิดไฟอยู่นะพี่เป้มันจะมีแค่แสงไฟเห็นแค่เห็นลางๆแค่ว่ามันจะเป็นช่องลมข้างบนหน่อยๆพี่มันเป็นแสงนิดๆแค่นั้นแหละ
อา อืม
โทรศัพท์ในมือฝ่าผมเนี่ยผมเปิดแฟลชฉายเข้าไปเลือกเตียงที่ผมจะนอนนะ
ครับ
ผมก็ไปฉายเอาเตียงกลางนะพี่เป้ ผมก็เดินมาระยะสักครึ่งห้องนะครับพี่เป้
อืม
ซึ่งในระยะครึ่งห้องนี้มันจะมีห้องใต้บันไดที่ผมว่าพี่เป้ว่ามันจะเป็นบันไดขึ้นมาครับทางโรงนอนฝั่งฝาของทหารใหม่เนี่ยพี่เป้จินตนาการออกไหมพี่เป้
ครับๆนึกออกอยู่ครับ
แล้วไอ้ห้องใต้บันไดเนี่ยพี่มันจะเป็นห้องเก็บพวกอุปกรณ์ช่างนะครับผมข้างหน้ามันก็จะเป็นประตูเหล็กล็อกแน่นหนา
อืม
แล้วข้าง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 รอบเนี่ยหน้าต่างมันก็จะเป็นพวก มันก็จะเป็นหน้าต่างอะไรอีกพี่คือมันมีการล็อกแน่นหนาพี่เป้
ครับ
พอผมนอนเล่นโทรศัพท์ได้สักพักหนึ่งอะครับพี่ มัน3 ทุ่มกว่าแล้วพี่เป้มันก็มีเสียงมานะพี่
อืม
ตึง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 ลักษณะเหมือนคนกำมือไป
เฮ้ย ทุบ
ทุบกำแพงมันดังตึงตึงแล้วมันสะเทือนมาที่ผมนอนอยู่อะพี่เป้
เออ ครับ
พอผมได้ยินเสียงผมก็ตอนนั้นนะผมไม่สนใจพี่เป้ด้วยความที่มันเพลินดูตอนนั้นผมดู YouTube อยู่อะพี่เป้
ครับครับเออ
ผมก็เลยเนี่ย ผมก็ได้ยินอยู่แบบนั้นแล้วพี่สักพักด้วยอ่ะแล้วเตียงนอนทหารพี่ปลายเตียงมันจะเป็นลักษณะเหมือนคานเหล็กกับพี่เป้
อืม
มันจะเป็นคานพี่เป้จินตนาการออกไหมเหมือนเขาเรียกเป็นคานเหมือนเป็นมันจะเป็นเตียงอะพี่แล้วมันจะมีคานอะไร
ครับ อาๆ
คานนะพี่คานเหล็ก แล้วผมก็นอนแล้วผมเอาขาไปห้อยไปพาดตรงคานนะพี่เป้จินตนาการออกไหมครับ
ครับๆคุณป๊อบเล่ายาวไปเลยคุณป๊อบผมกำลังนึกภาพตามอยู่
แล้วก็
เออๆ
ผมเอาขาไปนอนพาดตรงนั้นน่ะแล้วก็ สักพักหนึ่งเสียงตึ้งมันก็หายไป
อา
ไอ้เสียงตึ้งตึ้งนั่นน่ะ ผมก็ไม่ใส่ใจด้วยตอนนั้นมันเพลินน่ะ
ครับ
ผมก็ โทรศัพท์อยู่แสงมันก็เข้าตาผมในตอนนั้น
อุ๊ย
สายตาผมจับแสงอะไรมันมืดนะพี่เป้
เออ
จินตนาการเลยนะผมนอนเอาขาเตียงไอ้พาดไอ้ตรงคอไอ้คานเหล็กตรงปลายเตียงนั่นน่ะ
ครับ
แล้วสักพักนึงมันจะมีมือมาสะกิดที่ปลายตีนผมอะพี่ปลายตีนเนี่ย
เออๆครับ
ผมก็ ในใจตอนแรกผมแบบไอ้เหลิมแม่งกาคานมาแกล้งกูตอนแรกชวนมันมาเพราะผมชวนมันคนเดียวอะพี่เป้ใช่ไหม
เพื่อน เออเพื่อนมาแกล้ง อืมๆ
เพราะมีไอ้เหลิมรู้คนเดียวใช่ไหมตอนที่ผมบอกในใจผมต้องไอ้เหลิม ผมก็ไม่สนใจผมก็แกล้งไม่สนใจ ผมก็อ่ะผมก็ดู YouTube ต่อสะกิดไปผมว่าอ่ะ สักพักหนึ่งพี่คราวนี้ไม่สะกิดแล้วดิ
อืม
คราวนี้แม่งเล่นดึงเลยพี่ดึงกระชากเลยโทรศัพท์ผมตกมือด้วยพี่
โอ้ ครับ
แล้วไอเนี่ยจังหวะที่มันกระชากไปอ่ะคนนะพี่ผมโมโหอัตโนมัติจ้ะพี่
อืม
ตัวผมเนี่ยตกไปครึ่งเตียงผมจะตกอยู่แล้วอ่ะเท้าฝ่าผมที่มันจับเท้าซ้ายเนี่ยผมทีบใส่ทันทีอะพี่
เออ เออ
คนโมโหอัตโนมัตินะแล้วคือจังหวะนั้นนะพี่ผมไม่เห็นใครเลยพี่ชีไม่ดูอะไรเลยกลายเป็นความว่างเปล่าอ่ะพี่เป้
ฮะ คือตอนที่เราถีบออกไปเนี่ย ตอนที่เราโดนดึงเนี่ยปรากฏว่าไม่มีใครเลยเหรอ
ทีบเลยผมพอดึงปุ๊บพี่เป้เข้าใจคุณโมโหอัต
อาๆรู้
โนมัติไหมพี่เป้
ครับ
พอโมโหปุ๊บดิผมก็ถีบอัตโนมัติเลยพี่สัญชาตญาณผมอะ
อืม แต่ไม่มีใคร
ก็ทีไปพี่ประกาศเป็นฟ้าว่างเปล่าที่จังหวะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้พี่มันจะไหวขนาดนั้นนะพี่
อุ๊ย อาๆๆ
ด้วยความที่ผมตกใจสุดขีดนะพี่เป้
ครับ
ไอหัวนอนมันจะเป็นหน้าต่างอะพี่เป้จังหวะนั้นน่ะเร็วที่สุดแต่พี่เป้หน้าต่างเปิดได้ปุ๊บผมวิ่งกระโดดออกไปโวยวายลั่นเลยปังยืนหน้ากองแล้วจังหวะนั้นผมไม่สนใจเลยว่าเดินซอกหนีซอกมาพี่เป้
อืม ครับ
โวยวายลั่นเลยบางถามมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นนอนสมัยก่อนทหารมาโอ้ยบางขายมันดึงขาผมไม่รู้ไปดูดิ
อืม ครับ
เสียงอะไรไม่รู้บางมาดูที่ใครมึงดึงขาผมไม่รู้บางมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงไปนอนเดี๋ยวจ้ามาบางก็ว่ามึงไปนอนมึงนอน
อุ๊ย เออ อืม
พอคันดึงขาผมไม่รู้แบบไม่รู้
อืม
ผมก็นอนวิ่งพี่ผมก็นอนห่มผ้าคลุมมันนั้นแหละ
ครับ
บาง บาง เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
โอ๊ยเออใจเย็น
ผม ก็นอนคุมห่มผ้าคลุมมันนั้นเลยพี่เป้
อา
ด้วยความที่ผมตกใจตัวนั้นนะ
ครับ
แล้วสักพักหนึ่งอ่ะพี่ ที่ผมเข้าไปนอนครับ เช้ามาบางขอเข้าไปเอาโทรศัพท์มาให้ผมเขาว่าถามบางว่าบางแล้วใครเสียงอะไรมันดังตึ้งตึ้งเนี่ยผมได้ยินจริงๆผมไม่ บอกว่าเสียงใครใคร3 ทุ่มใครไปเคาะมึงก็คิดดูดิมึงเจออะไรอะ
อืม ครับ
บางพูดผมเนี่ยเช้าพี่ ผมก็ไข้เลยพี่ว่าเช้ามาผมนอนเอาผ้าห่มไปคลุมนะพี่ผมไข้ผม
จับไข้เลย อืม
เหมือนจะไข้ไม่สบายอะพี่
ครับ
เช้ามาพี่ เป้
ครับ
แล้วผมถามว่ามันมีอะไรบางว่า
เออ
เสียงอะไร ผมว่าใครมันเข้าบางว่าใครเข้าไปตึ้งตึ้งตึ้ง3 ทุ่มเนี่ย4 ทุ่มแล้วผมว่า บางว่าโทรศัพท์มาให้ผมไอ้บางเบียร์เขามาว่า ไอ้นี่พี่บางเบียร์รุ่นเดียวว่าบางก็คือคนที่ไปรับเป็นครูฝึกรุ่นพี่ผมนะพี่
อืม ครับครับ
ก็ไอ้เนี่ย บางเบียร์ว่า มึงไปไอ้เตียงที่มึงไปนอนเพราะเขาเป็นคนเข้าไปเอาโทรศัพท์ให้ผมแล้วไปพบพวกบางนะเขาว่าเตียงที่มึงไปนอนนะเมื่อก่อนนะมันจะมี
อืม
ทหารรุ่นก่อนที่ว่าฝึกแล้วร่างกายไม่ไหวอะพี่เป้
อืม
เหมือนเมื่อก่อนจะมีการฝึกหนักใช่ไหมครับพี่เป้ทหาร
ฝึกหนักเออ
ใช่ใช่พี่เป้เมื่อก่อนจะหนักจริงพี่ รุ่นผมยังหนักเลยอะพี่ 158นะ
ๆครับอาๆๆ
ก็เขาว่าเตียงที่ผมไปนอนนะนั่นแหละมันไปนอนตายตรงนั้นแหละ
โอ้โฮ
รุ่นก่อนนะพี่
เสียที่เตียงนั้น
เตียงที่ผมไปนอนแต่ผมไม่รู้
เตียงที่เรานอนอะ เออ
ใช่แต่ผมไม่รู้ว่าบางเบียร์พูดจริงไหม
ๆครับ
แล้ว จ่าเนี่ยจ่ากองร้อยเนี่ยพี่พอเวลาทหารน่ะพี่เป้
อืม
พอทหารเนี่ยสัก2-3 ทุ่มมันจะมี PX ใช่ไหมเขาทหารก็จะไปนั่งกินแล้วจ่าเขาจะถามพวกอาหารตามส้มตามสั่งมันเนี้ย
อืม
จ่าเขาก็ด้วย ออกเวรแล้วออกอะไรแล้วเขาก็ไม่ค่อยเข้มงวดเขาก็คุยกับคนนู้นคนนี้เหมือน เป็นพี่เป็นน้องนะจ่าที่กองร้อยเนี่ยพี่เป้นะ
ครับ
มันก็มีวันนึงที่หลังจากที่ผมเจอไปแล้วเนี่ยผมก็ไปได้ยินเขาเลยว่าโอ้เจอแค่จ่าว่าเจอแค่นี้กิ๊กก๊อกชิบหายเลยก่อนนั้นรุ่นก่อนนะมึงรู้ไหมเขาเจออะไรกันนะ
อืม เออๆๆ
ผมก็ยังแย่งจ่าแล้วนะตอนนั้นว่ากลัวจ่าจะมีกุมารทองแล้วตอนนั้นผมเจอมาแล้วอ่ะพี่เป้
อือฮึ ครับ
แล้วตอนผมแล้วคืนนั้นผมมานั่งบีเอ็กจ่าเขาอาจจะเขาก็พูดในวงนะเขาว่า ก่อนนะหน้าค่ายมันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งอะพี่มันจะเป็นกำแพงถนนสองเลนเราเนี่ยถนนเพชรเกษมนี่แหละ
ครับ
แล้วข้างใต้สะพานเนี่ยมันจะเป็น เหมือนแรงน้ำมุดไปอะพี่เป้
อืม
แล้วมันจะเป็นกำแพงอะถ้าจะออกไปข้างนอกก็คือออกไปได้แต่ต้องเป็นป่าเป็นรกคือ มึงจะไปมืดๆก็ได้มึงก็ไปมึงก็หาวิธีไปเองมึงก็หาวิธีก็ไปมาเองอะ
อื มๆๆครับ
ด้วยในทางนั้นเนี่ย ทางโคลนเนี่ยแล้วป่าโลกพนันนั่นพี่ต้อมแล้วต้องมุดมุมแพงทางน้ำอีกอะ
ครับ
แต่ระยะมันก็ไม่ไกลอะที่หน้าค่ายมันโรงพยาบาลค่ายมันติดหน้าถนนนะที่โรงพยาบาลนะ
อืม ครับ
เขาว่าจ่าเขาว่าอ่ะผมก็นั่งฟังว่าเจออะไรก็แต่ว่ารุ่นก่อนนะว่า หนีไปเที่ยวสถานที่บันเทิงอันเนี้ยพี่
ครับ
แล้วกลับมาเขาว่า ใส่เกงไปดึงทหารไปเนี่ยพี่เป้
อืม
กลับมาของร้อยเหลือเกงในตัวเดียวเนี่ยพี่
อ้าวทำไมอะ
เขาว่ากลับมาไปเจอผีหลายรอบไม่รู้พี่ระหว่างทางมุดกำแพงทางทหารกลับมาป้า
เออๆ
ว่ากลับมากองร้อยเหลือเกงในตัวเดียวเจอผีหลายรอบไม่รู้นี่ผมไม่รู้นะอันนี้จ่าเขาเล่ามา
ครับ
แล้วก็รุ่นก่อนเลยพี่ที่ว่า ผมก็ได้ยินมาอีกอันนี้ใครเขาว่ามาอีกเขาว่าประวัติกองร้อยมันเป็นโรงพยาบาลนะพี่เป้ ไอ
อืม
ประวัติมันเยอะพี่เป้ทหารนะ
ครับๆ
แล้ว ไอ้รุ่นพี่คนเนี้ยจ่าเขาที่เขาเล่ากันมาในวงนะพี่เขาว่า ไปแอบคุยโทรศัพท์หลังโรงพยาบาลที่หลังโรงพยาบาลจะเป็นต้นมะขามใหญ่
อืม
ต้นมะขามใหญ่พี่เป้
ครับ
เพราะไปนั่งอะไรนะนั่งยองๆมาเนี่ยคุยโทรศัพท์อยู่วันเนี้ยมืดๆอะดึกอะ เขาว่าสักพักหนึ่งอะ มีอะไรมาโดนหัวดังโป๊กโป๊กไม่รู้
เออๆๆ
เขาหันไป เห็นเป็นเหมือนคนผูกคอตายพี่เป้จิตเหมือนคนผูกคอตายเป็นผ้าห่อศพขาวอะ
เฮ้ย เออ
เขาหันไปเห็นไปมองข้างบนเป็นใบหน้าผ้าห่อศพแล้วเป็นใบหน้ามามองนะ
โอ๊ยเออ
ไอ้ที่โดนหัวก็คือปลายตีนดังโป๊กโป๊กนะ
ๆอ๋อครับ
ไอ้นั่นก็โวยหวายลั่นเสียสติเลยพี่ว่าเรียกจ่า โอ้ยจ่าก็เรียกมาทั้งกองร้อยว่าพี่จ่ามีคนแกล้งผมมีคนแกล้งผม
อืมๆ
จ่าว่าไหนไหนใครแกล้งมึงเรียกมาทั้งกองร้อยเลยใครแกล้งเพื่อนว่าจ่าเดี๋ยวกูซ่อมทั้งคืนเลยนะคืนนี้เจอกูแน่จ่าโวยวายแล้วเหลือ
ครับ
ว่าใครแกล้งเพื่อนใครแกล้งเพื่อนจ่าจะเอาให้ได้เลยพี่เป้คืนนั้นเนี่ย
อืม
ก็เรียกมาทั้งกองร้อยว่าใครแกล้งเพื่อนพี่มันหาสาเหตุไม่ได้พี่มันไม่มีใครทำพี่
ครับ
หลังโรงพยาบาล กองร้อยกับโรงพยาบาลเนี่ยมันอยู่คนมันห่างกันเป็นเมตรแต่พี่ต้อมไอ้พี่เป้
ครับเออๆ
ใครมันจะไปพูอะไรไปแกล้งอะไรมันนั้นนะ
อืมครับ
ผมก็ว่ามันน่าจะจริงพี่เรื่องนี้มันก็เป็นไปได้เลยรุ่นก่อนใครจะไปรู้ประวัตินะพี่
ครับ อืม
แล้วก็ โอ้โหแล้วพี่ประวัติก็มีอีกพี่เป้เขาเล่ามาอีกอันนี้ว่า
อืม ครับ
ในตอนอันนี้ย้อนไปตอน102นะพี่ตอนที่ผมไปอยู่ใน102อ่ะตอนที่ยังไม่ย้ายมาร้อยโรงพยาบาลนะ
อืมครับ
ไอตอนฝึกกับพี่เป้มันต้องเข้าเวรขงเวรขังนะสองคนนะที่ยืนเฝ้าเวรกลางนะ
อืม
เขาว่าอันนี้ผมไม่ได้เจอนะพี่เป้แต่รุ่นผมนี่แหละบางคนเขาว่า เฮ้ยไปเข้าตอนกลางคืน บางทีเนี่ยมันได้ยินเสียงปืนเนี่ยดังแก๊กแก๊กแก๊กเองเงียบนะนั่งคืนนะเหมือนเวลาคืนจะหลับเนี่ยเข้าสองคนนะพี่แต่เข้าสองคน
อาๆครับ
ก็ได้ยินเหมือนกันเขาว่าเฮ้ย บางทีมันเกิดมันคืนไปหลับปืนมันเหมือนปืนมันดังแก๊กแก๊กในห้องขังเลย
อืม
เพราะว่าดังแก๊กแก๊ก
ครับ
แต่มีคนนึงอีกคนนึงแบบว่าอีกคนนึงครับไม่หลับมันจะเข้าสองคนไม่เป็น
อืม
อีกคนนึงนั่งหลับอีกคนก็ได้ยินเหมือนกันเขาว่าได้ยินกันแต่อีกคนที่ไม่หลับเนี่ยเขาว่า พอเขาใส่ใจจับเสียงนะเสียงมันก็จะดังแก๊ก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 มันเสียงปืนในคลังอ่ะ
ครับ
แต่พอเขาทำเป็นไม่ใส่ใจพี่เขาก็ไม่ได้ยินนะไอ้คนที่เขาไม่รับนะ พอเขาทำเป็นไม่ใส่ใจเสียงนั้นนะเสียงนั้นเขาไม่ได้ยินพี่
อืม
แต่พอเขาได้ยิน เสียงแก๊กเนี่ยแล้วเหมือนในสมองเขาจับเสียงนั้นอยู่ เขาก็ได้ยินเรื่อยๆพี่
อ๋อครับ
ที่เขาเล่านะผมไม่อันนี้ผมไม่รู้นะตอนเข้ามานี่ผมไม่เจอนะพี่เป้
อืม
ใช่พี่เป้เรื่องราวของผมก็ประมาณนี้พี่ประสบการณ์ที่ผมไปเจอมาที่กองร้อย
นี่ ก็คือมันมีเหตุการณ์ มันมีเหตุ
ถึงผมจะไม่ได้เจอเป็นตัวเป็นตนพี่เป้แต่อันนี้
อ้อๆๆครับ
ผมว่ามันก็น่าแปลกกับพี่จริง
อา
เหตุการณ์เนี้ยพี่เป้มันทำให้ผมเชื่อ
ๆครับ
100%เลยพี่เป้ครั้งแรกที่ผมโดนเลยอะ
อ้อๆครับก็คือที่กองร้อยเนี่ยคือมีเหตุการณ์ ใน รุ่นพี่
ใช่พี่
หรือคนก่อนๆเนี่ยมีอยู่เรื่อยๆแต่เราไม่ได้เจอหนักเหมือนเขาก็คือเราไปแค่เจอเราไปนอนทับที่ใครสักคนหนึ่งคุณป๊อปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ผมพูดก่อนนะใจเย็นนะเดี๋ยวพูดแทรกกันเนี่ยมัน
ครับผม ก็ ใช่พี่ ก็คือเจอ ครับครับ ครับครับ
จะสวนกันคือ
ครับ
เราไปนอนทับที่เขา ที่คนตรงนั้นคือเป็นที่ของคนที่เขาถูกฝึก หนักจนเสียชีวิตตรงนั้นแล้วเราก็ไปนอนโดยที่เราถูกห้ามอยู่แล้วไงว่าห้าม
ครับ อ่า
ไปที่ตรงนั้นนะ
ใช่เหมือนผมปฏิบัติผิดกฎครับพี่เป้
แต่ก็เราไม่ได้เจอเป็นแบบจังๆเป็นตัวเป็นตน แต่เพียงแค่ว่าโอ๊ย
ใช่
แรงเหมือนกันนะโดนดึงขาเนี่ยจนตกเตียงอะ
โหพี่ดึงดึงอย่างแรงอะพี่เป้
อ๋อ
ดึงจนโมโหอะพี่เป้
นะครับ ครับอืม นะก็ เห็นไหมรุ่นพี่เขายังบอกเลยบอกเอ็งเจอยังกิ๊กก๊อกยังจิ๊บจ๊อย มีคนเขาเจอเออมีคน
จาครับพี่ จาบอกเองเลยบอกโอ้โหรุ่นก่อนหนักกว่ามึงเยอะเลยจาบอกเลย
เออๆนะครับ
แต่เขาแต่หลังออกเวรนะแต่ในหน้าที่เขาก็ปฏิบัติเคร่งครัดนะพี่เป้
อืมๆครับเออนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคุณป๊อปนะกองร้อยผีดุคุณป๊อป
ครับผมครับ
เดี๋ยว คุณป๊อป ถ้าจบคลิปนี้ที่ผมตัดแยกนะคุณป๊อปลองย้อนฟัง
ครับ
คุณป๊อปถ้าลดคำว่า
เป็นไงพี่
ถ้าคุณป๊อปลดคำว่าพี่เป้พี่เป้เรียกพี่เป้บ่อยไป
ครับ
นิดหนึ่งอะคุณจะเนื้อเรื่องจะโอเคเลยเออนะ
อ๋อ ครับที่สองเรื่องที่สองแล้วเป็นไงพี่เป้ขอคะแนนหนะครับ
ก็อย่างที่บอกลดเรียกชื่อพี่ลงนิดหนึ่ง มันเยอะเลยแหละ
เดี๋ยวป๊อปย้อนฟังเดี๋ยวป๊อปย้อนฟังนะครับผม
เออ มีพี่เยอะมากเลยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องมันก็เลยสะดุด
เดี๋ยวป๊อปย้อนหลักย้อนฟังพี่เดี๋ยวป๊อปย้อนฟัง
เออแต่ แต่เรื่องมันดีแล้วแล้วก็
ครับ
คุณป๊อปต้องเล่า ต่อไปเลยไม่ต้องถามผมบ่อยอะไรเงี้ยเพราะผมเนี่ยกำลังจินตนาการอยู่แล้วพอคุณป๊อปถาม ผมก็เลยเอ้ยสะดุดเลยแบบเนี้ยแต่เนื้อเรื่องมาดีแล้วมาดีแล้วเล่าแบบนี้โอเคแล้วเพียงแค่ ลดคำว่าพี่เป้ลงนิดนึงแจ๋วเลย เนาะ
ครับครับผม
โอเคคุณป๊อปขอบคุณมากขอบคุณมากนะ
ครับพี่เป้ขอบคุณครับพี่เป้พี่เป้ขอบคุณครับพี่เป้ขอ
เออ ครับ ครับครับ
สวัส <laughs> สวัสดีพี่เป้แล้วก็
อืม โอ้
ขอขอบคุณครอบครัวก๊อกก๊อกที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณเช่นกันนะคุณป๊อปแล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ขอให้พี่เป้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเช่นกันนะครับพี่เป้คร
ครับ ครับสัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับพี่เป้สวัสดีครับ